เรื่องของมรดกคสชเนี่ยนะฮะคุณจตุรนต์ฉายแสงโพสต์ใน Facebook บอกว่าได้ไปร่วมเวทีเสวนาถอดประสบการณ์การปราบปรามเสรีภาพของประชาชนในยุคคสช นอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมที่ต้องสู้คดีกว่า หก ปี หก เดือนเนี่ย จากการไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่งของหัวหน้าคสช และคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งหกเนี่ย ที่ทำให้ถูกดำเนินคดีในศาลทหารยังมีผลทำให้เขาคุณจตุรนต์เขาถูกจำคุก ระงับธุรกรรมทางการเงินและหนังสือเดินทางซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย คดีทั้งหมดเพิ่งจบลงเมื่อไม่นานมานี้ คุณจตุรนต์ก็บอกว่า ที่ผ่านมาเนี่ย
คือ ฮะคำสั่งของคสชเนี่ยมันยังมีผลอยู่นะฮะและมีใช้อยู่ในจนปัจจุบันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลอยู่ในสองลักษณะลักษณะแรกคือเป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการจำกัดสิทธิเสรีภาพการทำลายกระบวนการยุติธรรมขัดต่อหลักนิติธรรมขัดต่อสิทธิมนุษยชน
อ่าใช่
ส่วนคำสั่งอีกประเภทหนึ่งที่มีจำนวนมากก็คือคำสั่งที่มีผลต่อระบบโครงสร้างในการบริหารประเทศ
อืม
ต่างๆเนี่ยนะฮะทั้งสองลักษณะเนี่ยมีผลคนละด้านและจัดการกับมันจะต้องแตกต่างกันเช่น
อืม
เรื่องที่มีผลกระทบต่อโครงสร้างการบริหารทั้งเรื่องเศรษฐกิจเขตเศรษฐกิจเอ่ยสิ่งแวดล้อมเอ่ยเป็นเรื่องที่คสชเนี่ยออกคำสั่งมาแล้วอะไรที่มันแตกต่างหรือขัดแย้งกับพรบใดก็ตามมันจะมีผลเท่ากับการแก้พรบนั้นไปแล้ว
อ๋อเป็นกฎหมาย
อืม
และกลายเป็นพรบใหม่ไปแล้ว
อืม
ยกตัวอย่างเรื่อง ป่า
อืม
ทวงคืนผืนป่านี่กระทบผู้คนหลายล้านนะฮะ
ถูกถูกหรือแม้
อืม
อันเนี้ย
กระทั่งเรื่องผังเมืองต่าง
ฮะมีคำไม่มีเอ่อเห็นได้ชัดว่า concept อยู่คนอยู่กับป่าไม่มีในสารระบบของการแก้ปัญหาที่ดินของคสชเลยแต่ที่ทำจริงคือเอาป่าจากออกไปจากชาวบ้าน
ๆอืม อืมอืม อืม
อืมอ๋อมันมีผลแม้กระทั่งเรื่องป่า
เนี่ยก็เป็นปัญหา
อืม
มีผลมาก
กับเรื่องชาวบ้านไม่ใช่แค่เรื่องประชาธิปไตยอะไร
แล้ว แล้วที่ผ่านมามีปากเสียงน้อย
ฮะ
กรณีของกลุ่มดาวดินเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุนี้
อืม
อืม
ด้วย
อืม
ใช่
กลุ่มดาวดินเนี่ยฮะที่มาก่อกำเนิดเป็นไผ่ดาวดินก่อกำเนิดมาเป็นทะลุฟ้าในภายหลังเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นผลมาจากเรื่องการทวงคืนผืนป่าด้วย
ฮะ
คือพูดจริงไอ้ปลดอาวุธคสชเนี่ยก็คือรื้อคำสั่งของคณะปฏิวัติที่มันออกมั่วแล้วมันมีผลเนี่ย
อืม
คือตอนนี้คนอาจจะคิดว่าหมดยุคคสชไปแล้วแล้วก็คำสั่งของคสชหมดไปแล้วซึ่งไม่ใช่ใช่ไหมครับเราเราก็พอจะมีความรู้กันว่าทุกครั้งที่มันมีการรัฐประหารเนี่ยมันก็จะมีออกการออกคำสั่งต่างๆซึ่งมันมีผลกับกฎหมายแล้วกฎหมายลักษณะที่เกิดขึ้นในยุคคสชเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบมันมันเขียนมั่ว
อืม
นะครับบางทีก็เขียนตามความบ้าเขียนตามความคลั่งความอคติความไม่รู้ความงมงายในเรื่องบางเรื่องเนี่ยแล้วก็ กระทบกับประชาชนค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับสื่อเองเนี่ยก็มีมีคำสั่งคสชหลายฉบับเหมือนกันที่ยังมีผลอยู่แล้วก็
ยังมีผลอยู่
มีผลกับสื่อ
มันมัน
นะคืออย่าไปคิดว่าคสชไม่มีแล้วเนี่ยคำสั่งเขาจบไปไม่ใช่นะคำสั่งที่ประกาศไปแล้วนี่มีผลทางกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้คนได้อยู่เอาคนติดคุกได้อยู่
ทุกวงการ ครับ
ต่อให้คำต่อให้ตัวคสชไม่มีแล้วแล้วแปลงร่างมาเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ตามเนี่ยแต่คำสั่งคสชยังมีผลทางกฎหมายอยู่
ครับ อืม ครับสภาผู้แทนเขาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ก็คือคำสั่งหัวหน้าคสชเนี่ยนะฮะทั้งขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยเพื่อยกเลิกประกาศและคำสั่งคสชทั้งหมดสามสิบห้า ฉบับเขาพิจารณาเนี่ยก็คือเริ่มต้นเนี่ยใน
อืม
ในวันนี้ใช่ไหมคุณชูวัฒน์แล้วก็มีการบอกว่าให้มีการจับตาดูการพิจารณาว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
ครับคือตอนนี้ลุ้นกันแค่วาระแรกเนี่ยจะรับหรือเปล่า
นะครับ
อันนี้เป็นการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของประชาชน
อืมอืม
อืม
แล้วการพิจารณาคราวนี้ต่างจากการพิจารณาการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เพราะร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้สภาทั้งสภาคือ
อ่า
มีสวด้วย
อ่า
คราวนี้สภาผู้แทนล้วนๆเลยในวาระแรกนะถ้าสภาผู้แทนไม่ผ่านเนี่ยนะคุณจะอธิบายยังไงว่าคุณเป็นตัวแทนประชาชน
อืม อ่า
นี่เป็นการเข้าชื่อเสนอกฎหมายของประชาชน
อืมอืม
รังสิมันต์โรมเขาบอกเบื้องต้นเราได้รับแจ้งว่าร่างยกเลิกคำสั่งคสช.จะเข้า วาระการพิจารณาวันนี้แต่จากระเบียบวาระการประชุมเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสัปดาห์หน้า
อืม
สิ่งที่พยายามทำคือสื่อสารกับสังคมและเพื่อนสมาชิกทุกคนว่าร่างนี้ มีความสำคัญก็ไม่มีสวมาคอยพิทักษ์ผลงานของคสช.
แต่มีพลังประชารัฐไง
พลังประชารัฐและพรรคร่วมว่าอย่างไรกับ กับร่างกฎหมายนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับ เขาอ๋อเรามีเรามีเสียงจากงานเสวนาเนี่ยนะที่คุณจาตุรนต์เขาได้ไปพูดนะครับเราไม่มีเสียงรังสิมันต์โรมแต่ว่าเรามีเสียงจากงานเสวนาซึ่งมีเสียงของคุณทัศนีบูรณปกรณ์ด้วยซึ่งเป็นสสเชียงใหม่ของพรรค เพื่อไทยนะฮะ เราเราลองฟังเรามีเสียงโรมถ้ามีเสียงโรมเพลย์เสียงโรมก่อนดีกว่า นะครับถ้ามีเสียงโรมเพลย์เสียงรังสิมันต์โรมซึ่งเป็นสส บัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลก่อนแล้วค่อยไปที่คนอื่นๆนะฮะ
มีร่างของภาคประชาชน ซึ่งเป็นร่างที่จะยกเลิกอำนาจ ของคสช.ที่เคยประกาศคำสั่ง หรือประกาศของคสช.ออกมา ที่มีกฎหมายหลายฉบับนะครับที่คสช.ออกมาแล้วฉุดรั้งการเดินหน้าของประเทศไทย แล้วก็รวมถึงร่างของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตสสพรรคอนาคตใหม่ที่ก็เสนอในลักษณะเดียวกันกับภาคประชาชน ถ้าทั้งหมดเราสามารถทำตรงนี้ได้สำเร็จ ผมคิดว่านี่คือนิมิตหมายอันดีของการเดินหน้าประเทศไทยที่จะปลด โซ่ตรวนการฉุดรั้ง ประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน ผมก็หวังนะครับเป็นอย่างยิ่ง ว่าสภาแห่งนี้เราจะพิจารณากฎหมายเรื่องนี้โดยให้ความสำคัญเหมือนกับที่เราให้ความสำคัญกับร่างกฎหมายของครม.ผมคิดว่านี่คือความสำคัญมาก ถ้าเราสามารถทำตรงนี้สำเร็จนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่เราเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ในหลายๆเรื่องนะครับ ก็อยากจะฝากถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนนะครับว่า ถ้าร่างไหนที่มันมีความสำคัญนะครับจริงๆเนี่ย เราก็อยากจะให้ช่วยกันผ่านให้ได้นะครับ
เป็นคำสั่งที่ไม่ต้องฟังเสียงประชาชน ไม่มีที่มาจาก ตัวแทนประชาชนใดๆทั้งสิ้น และพิสูจน์ว่าคำสั่งของคสช.นี้ในทุกด้าน จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของธุรกิจทุนรายขนาดใหญ่ นะทุนขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่คำนึงถึงประชาชนทั่วไปคำสั่งเหล่านี้เนี่ย ต้อง ยกเลิกไปโดยเร็วซึ่งมีอยู่หลายฉบับแล้วก็เป็นเรื่องที่ไอลอให้ความสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะผมก็หวังว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ผู้แทนราษฎรทั้งหลายจะต้องช่วยกันผลักดันให้มีเกิดการให้ความสนใจปัญหาที่เกิดจากคำสั่งคสช.อย่างจริงจัง
ทุกครั้งเนี่ยที่พยายามเขาก่อให้เกิดความกลัว พยายามทำให้เกิดความกลัว เพราะเขาอยากให้เราหยุดไงคะถ้าเกิดเราไม่กลัว เรายังพยายามเดินหน้าหาประชาธิปไตยต่อไปผมคิดว่าเผด็จการมันคงกลุ้มใจเหมือนกันอ่ะเพราะว่าทุกครั้งเขาเขาพยายามให้เรากลัวนู่นกลัวนี่ทั้งเอาคดียัดก็ช่างนะคะหรือว่าทำละเมิดสิทธิ์อะไรเราก็ช่างแต่ว่าพี่น้องประชาชนและเยาวชนเราก็ยังเดินหน้าที่จะสู้กับเผด็จการที่จะทวงคืนประชาธิปไตย
นะครับก็เป็นมุมมองของ นั่นคือสสพรรคเพื่อไทย
ครับ
ครับคุณทัศนีเนี่ยเป็นผู้ได้รับผลกระทบคนหนึ่งซึ่ง
อืม
ไม่ค่อยเป็นข่าวนะแต่เราโอ้โหมารู้ข่าวทีหลังนี่แกโดนกักตัวไปหลายวันทีเดียวจากตอนนั้นไปรณรงค์เรื่องประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ๋อใช่
แล้วก็โดน
อืม
บูรณประกรณ์ใช่ไหมสสเชียงใหม่
ขันขันแดงอะนะ
ฮะ
เรื่องจากไอ้รณรงค์
รณรงค์ตอนโหวตโนประชามติ
อืม
ตอนตอนนั้นที่มีการให้แก้รัฐธรรมนูญรอบนี้เขาอภิปรายได้ดีด้วย
จริงจริงๆอีกคนที่โดนหนักอีกคนหนึ่งที่โดนหนักแล้วคนไม่รู้คือหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
อันนี้โดนเรื่องขันแดง
อ๋อ
หนักเลย
แจกขันสีแดง
เออหมอชลน่านก็โดนเรื่องขันแดง
โคตรหนักเลยโคตรงงเลยขันแดงนี่โคตรงง
เหมือนเราแจกอ๋อเราไม่ได้แจกเราขายปฏิทิน
อืม อืม
แต่ว่าหมอชลน่านเนี่ยนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ใช่โดนเรื่องขันแดง
ที่เมื่อวานประกาศแลนสไลด์ล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ โดนขันแดงไปก่อน
ครับ นะฮะตกลงแล้วแต่ว่าโอเคงั้นงั้น ไม่ต้องลุ้นใช่ไหมคือเขาไม่ได้ล้างหรอกมรดกคสชทำไม่สำเร็จหรอกคือคือ
เอ้าทำไมพูดจาแย่อย่างเงี้ย
มันไม่มีทางเขาเขาทำมาถึงขนาดนี้เขาจะยอมให้ผลงานของเขาเนี่ย
ไม่แต่คุณคุณจะไม่ให้จะหมายถึงว่าสภาจะไม่รับร่างกฎหมายนี้วาระแรกพลังประชารัฐจะหน้าด้านขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกลบทิ้งเหรอเนี่ย พลังประชารัฐน่าจะไม่ไม่เล่นด้วยนะ น่าจะไม่ไม่ไม่
มันน่าเกลียดนะคุณคุณงั้นคุณเป็นสวไปเลยดีกว่าไม่ต้องลงเลือกตั้งเลยคราวหน้าเป็นสวไปเลย
ใช่ใช่
ประยุทธ์ไม่ตั้ง
มันต่างกันยังไงอ่ะคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีฮะคุณต้องรู้ว่าที่มาและรากเหง้าของคุณเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของประชาชนและนี่ประชาชนเข้าชื่อกัน หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายชื่อเนี่ย
ร่างเงาเนี่ยร่างเงามาจากบิ๊กป้อมบิ๊กตู่เปล่าคือคือเขาเขาคำนึงถึง
คุณมาจากการเลือกตั้งของประชาชนคุณจำวันที่คุณหาเสียงและยกมือไหว้ประชาชนได้ไหมล่ะ
ครับครับอ่ะ
หรือบางบางพรรคเขาอาจจะคิดว่าเปล่าร่างเงากูไม่ได้มาจากประชาชนมา
พ่อแม่
มาจากธนบัตร
เออ
กูมีกูมีสีเขียวกูมีสีม่วงกูมีสีเทา
ไม่แต่ มันต้องมีเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
อืม
มันคือคือถ้าจะให้มันผ่าน
ใช่เสียงเกินเกินกว่าหนึ่งผ่านวาระแรกเนี่ยว่ากันอีกทีนึงผ่านวาระแรกก่อนเอาเข้าจริงแล้วถ้าคสช.อยากจะไอ้คำลงทำถ้ารัฐบาลนี้อยากจะทำลงคำสั่งคสช.ไว้นะก็ไปออกเป็นพรบมา
อืม
อือฮึ
อื อืม
ครับก็ก็เป็นว่า
มันเหนื่อยไง
เดี๋ยวรอลุ้นนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งรอลุ้นอ๋อไม่ต้องรอลุ้นคือคือเรื่องของศาลอาญาไต่สวนคำร้องขอประกันตัวรุ้งสองคดีเนี่ยก่อนให้ประกันตัวไปเนี่ย คือตกลงแล้วรุ้งเนี่ยข่าวจากเมื่อวานนี้แค่สรุปให้ทราบเนี่ยนะหลายคนคงทราบแล้วแต่รุ้งจะจะต้องใส่
อืม
กำไลอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ที่ข้อเท้าใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ห้ามออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไป แต่ว่าไปสอบได้
ก็ออกจากบ้านได้ไปสอบกับไปหาหมอแล้วก็ไปศาลนะครับแต่ว่าที่เหลือ
ไปเรียนหนังสือได้
กำหนดเลย
เออ
ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพลเมืองที่เป็นนิสิตนักศึกษาอยู่เท่านั้น
ที่เหลือห้ามออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงเดินไปกินราดหน้าก็ไม่ได้ติดคุก
สั่งข้าวมากินที่บ้านได้เพราะว่าเป็นยุคล็อกดาวน์อาจจะ
เออ
ใกล้ใกล้ระดับองซานซูจีแล้ว
ต้องเรียนออนไลน์
เออ
ควบคุมตัวที่บ้าน
ใกล้แล้ว
เฮ้ย
อ้าวก็คำสั่งมันเป็นอย่างนี้จริงห้ามออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นไปหาหมอไปขึ้นศาลแล้วก็ไปไปทำเรื่องสอบ
อ่า เฮ้ยแต่มันอาจจะ work เพราะว่าถึงเวลาองซานก็อยู่ตรงไหนล่ะเห็นไหมมัน work ไปคุณชูวัฒน์ต้อง
แต่ว่า
ต้องคุมเข้มคนอย่างนี้
ผมเข้าใจว่า เข้าใจว่ายังเหลืออีกหลายคดีนะที่ยังจะต้องประกันตัว
ใช่ ใช่
อ่า
คือประกันไปแล้วศาลมีแนวโน้มแล้วว่าให้ประกันมา
อืม
ครับ
สอบ
ครับ
ใช่ไหมกักตัวที่บ้านแล้วไปสอบแต่ว่าวันเนี้ยมันยังจะต้องเหลืออีกหลายคดีที่จะต้องถอนประกันไอ้ ไอ้ให้ปล่อยตัวชั่วคราว
คือถ้าคดีอื่นไม่ได้ประกันเนี่ยคำสั่งเมื่อวานก็ไม่ได้มีผลอะไรก็อยู่ในคุกมันคือบางคนเข้าใจไปว่าลุงจะได้ออกจากคุกเมื่อวานไม่ใช่นะครับ
ก็ยังอยู่ในคุกอืม
เอาตกลงวันนี้อยู่ไหนเนี่ย
ยังอยู่ในคุก
อ้าว
อยู่แล้ววันนี้ต้องขอถอนประกันอีกสองคดีซึ่งก็ไม่รู้จะ
อยู่
อ๋อเขามีคดีอื่น
ได้หรือเปล่า เขามีหลายคดี
เขามีหลายคดีก็ไม่ได้แปลว่ายังไม่มีอะไรชัวร์ว่าเขาจะได้ไปสอบอะดิ
เออเขามีหลายคดี อ่าใช่
ยังไม่ยังไม่ชัวร์
ใช่
แต่ว่าเขาเขาบอกต่อศาลว่า
ยังไม่ชัวร์
คือจริงๆการไม่ให้สอบก็ไม่คือสมมติโดนสักสิบคดีก็คุณให้ประกันเก้าแต่อีกคดีหนึ่งคุณค้างไว้คุณก็อยู่ในคุกอยู่ดีอะ
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้ใช่ว่าถ้าไปสอบเนี่ยมันจะจะมีความพร้อมนะเพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้มีโอกาสอยู่ข้างนอกท่องหนังสือแล้วก็ไปเรียนหนังสือนะคือคือกิจกรรมที่ผ่านมาคือเขาต้องสู้คดีนะไม่ใช่ไปเรียนอ่ะ
ใช่ ก็โชคดีหน่อยที่เด็กเหล่านี้มันเรียนเก่ง
อ่า
เรียนเก่งมาก
นี่เป็นเป็นเป็นคนซึ่งไม่ชอบให้เรียนในห้องนะต้องซึ่งผมเห็นด้วยนะว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้มันเหมือนเป็นทัศนศึกษาชีวิตอะที่ดีนะแต่ว่าบางทีมัน มันคือคือคุณก็ห่างจากห้องเรียนมานานมากนะในขณะที่เพื่อนๆเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะสอบมากกว่าคุณนะ
อืมอืม
มันก็เหนื่อยนะฮะ
ก็ก็ใช่แต่พวกนี้อ่านพวกนี้อ่านหนังสืออ่านเยอะอ่านมากกว่าตำราที่อาจารย์สอนอีก
อ่าอ่า ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะผมดูจากนักกิจกรรมรุ่นรุ่นเก่ามามันก็อ่านหนังสือกันเยอะ
ครับ อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกเรื่องนี้
ครับรุ้งเขาบอกว่าตนกำลังศึกษาอยู่ปีที่สี่คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบช่วงปลายภาคการศึกษาปีที่หนึ่งมีกำหนดระยะเวลา สอง ธันวาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคม
อืม
วิชาที่เธอลงทะเบียนเรียนมีทั้งรูปแบบการสอบ ไปทำข้อสอบและการทำรายงาน โอ้มันต้องมีรายงานด้วย
ครับ
ทำไงอะใส่ เอ็ม ก็ทำรายงานออนไลน์จากที่บ้าน
อืม
Google Search ไป
ก็
คือคือ
ก็ ลำบากหน่อยแต่น่าจะมีเพื่อนๆคอยช่วยอยู่
อ่า
อืม
มันเป็นการสอบนะฮะ ผมแค่กวนประสาทไปเรื่อยไม่มีอะไรแต่คือเรื่องของเรื่องคือว่าโอเคเดี๋ยวรุ้งเขารอได้ลุ้นว่าจะได้ออกมาหรือไม่
อืม
เสร็จแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะฮะ
แต่ว่า กรณีลุงก็เรื่องหนึ่งแต่กรณีเพนกวินเนี่ยไปทั้งปีเนี่ยติดไปแล้วคุณปื้มรู้ไหมเท่าไหร่
ฮะ
สองร้อยสี่สิบสี่วัน
เพนกวิน
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาอยู่ในคุกแล้วสองร้อยสี่สิบสี่วันปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่สามร้อยหกสิบห้าใช่ไหมฮะ
ฮะเกือบทั้งปี
เกือบทั้งปี
สองสองในสามใช่ไหมอืม
สองในสามของปีเนี่ยเพนกวินอยู่ในคุก
โอ้
แล้วต้องย้ำนะครับ
โดยยังไม่ผิด
โดยยังไม่ผิด คือประเทศนี้มันป่าเถื่อนได้ขนาดนี้นะคือตอนนี้เราพูดเรื่องของลุงกันเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเพนกวินติดนี่เป็นเรื่องธรรมดาแล้วลุงเพิ่งติดใช่ไหม
อืม
แต่เพนกวินเนี่ยในรอบย้อนไปในรอบสามร้อยหกสิบวันหลังจากก่อนหน้านี้เพนกวินอยู่ในคุกสองร้อยสี่สิบวันไม่ใช่ล็อตเดียวติดกันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าแบบล็อตเดียวหรือเปล่าไม่ใช่แต่ว่า
อืมอืม ครับ ครับครับ
ระยะเวลาในการติดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม สองสามครั้งรวมกันเนี่ยเพนกวินอยู่ในคุกมาแล้วเนี่ยแปดเดือน
อืมอืมเกือบทั้งปี
โดยที่ศาลยังไม่ตัดสินว่าผิดเพราะฉะนั้นเวลาคนบอกว่าการเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวไม่ว่าจะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือคดีอื่นๆไม่จำเป็นเนี่ยคุณก็ควรจะสำนึกไว้ว่ามีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อเพนกวินพริชชิวรักษ์เนี่ยในรอบสามร้อยหกสิบห้าวันย้อนไปเนี่ยเขาอยู่ในคุกแล้วแปดเดือนกว่าๆโดยยังไม่มีคำตัดสินว่าเขาผิดเลยแม้แต่คดีเดียวแต่เขาอยู่ในคุกแล้วแปดเดือน
ฮะ อืม นาน ครับครับนะฮะนั่นคือพริชชิวรักษ์นะฮะ <coughs> ส่วนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็กลุ่มวีโวแล้วก็มีประชาชนเนี่ยเขาไปร้องกรรมาธิการพัฒนาการเมืองให้มีการสอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งทำการสลายการชุมนุม ซึ่งเป็นการชุมนุมที่ที่จัดขึ้น สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ กลุ่มนี้เนี่ยมายื่นหนังสือยืนยันว่าผู้ชุมนุมใช้เสรีภาพในการชุมนุมโดยสันติและปราศจากอาวุธตามรัฐธรรมนูญ มีการเคลื่อนขบวนจากจุดนัดหมายบริเวณแยกปทุมวันไปยังสถาน
อ๋อวันนั้นที่มันมีเรื่องยิง
ทูตเยอรมัน ไปหน้าสถานทูตเยอรมัน
เอ่อที่มันมีคลิปยิงชัดเจนด้วยไงยิงต่อหน้าสื่อเยอะแยะด้วย
อ๋อมีคนโดนยิงแต่ว่าไม่มีใครบอกว่าใครยิงเนี่ยใช่ไหมในข่าวอ่ะมัน
เออ ก็ส่วนใหญ่ข่าวบอกว่ากระสุนยิงมาจากจุดไหนอะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีการยิงหน้าสถานที่ราชการนี่ชัดเจน
แสดงว่ากลุ่ม
แล้วหน่วยงานรัฐก็ทำเงียบๆไปเลยอย่างชัดเจนไม่พูดอะไรเลย
อ่าอ๋อเขาต้อง
อันนี้อันนี้จุดยิงเนี่ยอย่างน้อยสองจุดเนี่ยอยู่หน้าสถานที่ราชการ
เขาต้องการให้สอบดูว่า
จริงๆพูดแบบไม่คือพูดแบบ
หน้าสตชนี่แหละ
ว่าตำรวจทำหรือเปล่าใช่ไหม
พูดแบบไม่กลัวโดนคดีก็คือคนเชื่อว่ายิงจากในสถานที่ราชการ
โอ้
ใช่คือคือ
แต่บังเอิญผมโดนฟ้องยี่สิบล้านไปแล้วผมต้องพูดแบบระมัดระวังแล้วไง
ไม่มันอาจจะมีคนไปหาเรื่องใส่ร้ายตำรวจหรือเปล่าแล้วก็ยิงเด็กๆมือที่สาม
เข้าไปในเข้าไปในสถานที่ราชการแล้วยิงออกมาเนี่ยนะ
คือคือ
มันเก่งขนาด
อ๋อมัน
คือคือ
นั้นเลยเหรอ
ต้องงง
ถ้าอย่างนั้นก็คือต้องเป็นคนนอกที่เข้าไปในสถานที่ราชการอ่ะ
แล้ว
อ่า
เพราะตรงนั้นมันเป็นสถานที่ราชการโอเคแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันยิงข้างนอกสถานที่ราชการมันไม่มีใครเห็นเลย
ปีนเข้าไปยิง เออ
อ่า
คือคนเป็นเป็นพันวันนั้นเนี่ย
เออ
อืม
ไม่มีใครเห็นเลยว่าใครหยิบปืนมายิงกันเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ คุณปัดอ่าคุณ สัตวแพทย์ปฏิพัฒน์เดี๋ยวนะโทษทีปฏิพัฒน์สันติพาดาเขาเป็นประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง
อืม
เขาบอกว่าประชาชนมาเรียกร้องต่อเนื่องกรรมาธิการทำงานด้วยความยากลำบากเพราะไม่ได้รับความร่วมมือจากตำรวจ
อืมอืม
มากเท่าที่ควรตนขอเรียกร้องไปยังนายกในฐานะที่เป็นประธานกตรให้กำชับและสั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยให้ความร่วมมือกับการทำงานของสภาผู้แทนด้วย
อืม คือพูดจริงๆเนี่ยในยุคหนึ่งเนี่ยนะคนที่ต่อต้านคุณทักษิณบอกว่าคุณทักษิณทำลายระบบสภาเนี่ยนะ
อืม
ยุคคุณประยุทธ์เนี่ยทำลายแบบชิบหายวายป่วงเลยนะ
อ่าเรื่องกรรมาธิการพวกนี้
ระบบการตรวจสอบระบบกรรมาธิการเนี่ยคุณประยุทธ์เป็นตัวต้นแบบของการที่กรรมาธิการเชิญยังไงกูไม่ไป
อืม
จำได้ไหมตอนที่ขึ้นมาใหม่ๆมีเรื่องเสรีพิสุทธิ์เชิญอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนั้นคนก็ดูว่าจะไปหรือเปล่าเป็นยุคที่สังคมเชื่อว่าโดยมาตรฐานของอารยประเทศเนี่ยเมื่อกรรมาธิการเชิญเนี่ยต้องไปแต่ด้วยวิธีการที่พลเอกประยุทธ์ได้แสดงเป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยหลังจากนั้นพวกตำรวจในกรรมาธิการเชิญกูก็ไม่ไปเพราะนายกูทำให้เห็นแล้วนี่
อืม ใช่นายไม่ไป ใช่เป็นตัวอย่างที่ที่เอาเอาลอกเลียนแบบด้วย
เออ คือการทำลายระบบการตรวจสอบทำลายระบบสภาทำลายระบบกรรมาธิการเนี่ย
ฮะ
ไม่มียุคไหนหนักเท่ายุคประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วครับที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
จริงๆเนี่ยมันมีตัวกฎหมายตัวที่ให้อำนาจกรรมาธิการมีคำสั่งเรียกนะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าไปมาเนี่ยกฎหมายตัวนี้มันมีปัญหาตรงไหนจึงไม่กล้าใช้คำสั่งนี้
อืม
ครับ
เขากลัวกลั่นแกล้งไงเพราะกฎหมายตัวนี้มันมีข้ออยู่ว่าเว้นไว้ว่าแบบ
อืม อืม
เปิดช่องไว้อะถ้ากลั่นแกล้งก็จะโดนเล่นงานด้วย
ปกติมัน ใช่แต่ประเทศอื่นเนี่ยนะฮะกรรมาธิการเนี่ยเรียกรัฐมนตรีไปต้องไปทั้งนั้น
ต้องไป
อืมอืม
ของเรานี่คือไม่ต้องรัฐมนตรีฮะ
อืม
ระดับต่ำกว่านั้นก็ไม่ไป
อืม
คือแบบ
ซึ่งมันก็คือการทำลายระบบรัฐสภาไงใช่ไหม
ใช่
ในการตรวจสอบนะฮะโอเคก็ลองฟังนะครับจากปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง
เราจะเห็นได้ว่าโดยปกตินะครับสะเก็ดไฟของกระสุนยางจะไม่รุนแรงเท่านี้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้เราจะเห็นได้ว่าอาวุธปืนของเจ้าหน้าที่มีสะเก็ดไฟออกมาที่รุนแรงมากเลยกว่าปกตินะครับโดยเนี่ยก็เราจากที่เรารวบรวมพยานหลักฐานและข้อมูลต่างๆนะครับผมข้อมูลบ่งชี้ได้ว่าการยิงกระสุนปืนนัดนี้นะครับผมเป็นกระสุนปืนที่ถูกยิงเข้าไปแล้วเจาะทะลุผิวหนังของผู้ชุมนุมแล้วเข้าไปฝังอยู่ที่หน้าอกของผู้ชุมนุมนะครับผมเราเลยจะมาขอยื่นให้กรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับเรียกเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆนะครับให้เข้ามาตรวจสอบกรณีดังกล่าวนะครับผม
จะมีการอ้างเสมอว่าปฏิบัติตามหลักสากลไปแล้ว ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมาตรการจากเบาไปหนักเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นว่ามันมีความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ท่าทีในการคุกคาม พี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับท่าทีของกสทช.ที่ออกมา ให้คำเตือนใช่ไหมครับหรือว่าการดำเนินการทางกฎหมายนะครับหลายอย่างรวมไปถึงการใช้กำลังบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นผลดีต่อแนวทางที่เราจะแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีเลย เราจึงอยากเรียกร้องนะครับนอกจากจะเรากรรมการชุดนี้ เรายังจะ ดำเนินหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็หาความรับผิดชอบจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลตำรวจอยู่นะครับ
ปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับ เขาก็ขยันขยันในการทำงานด้านตรวจสอบมากทีเดียวมีมีงานต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูความเคลื่อนไหวของทั้งนายกรัฐมนตรีและก็รองนายกรัฐมนตรีในการลง
ครับ อืม
พื้นที่นะฮะที่อุดรธานี่ฮะสักครู่ฮะ
ใช
Voice Coffee เมล็ดกาแฟสดแบบบดขนาด สองร้อย กรัม คั่ววันต่อวันทุกออเดอร์ ให้คุณได้ดื่มด่ำความหอมละมุนของกาแฟคุณภาพสูงที่เราคัดสรรมาให้คอกาแฟทุกคน ราคาถุงละ สองร้อยสี่สิบ บาท มีให้เลือก สี่ รสชาติ อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Wake Up Blend และ Overview Blend สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
ไม่ไหวละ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 
ร่วมสนับสนุนสินค้าที่ระลึก Voice ที วี น้ำมันหอมระเหย สาม กลิ่นจาก Voice ขนาด สิบ มิลลิลิตร ผลิตจาก Organic Almond Oil ใช้เหมือนพิมเสน ดม หรือกลิ้งทาตามจุดชีพจร ครบจบในขวดเดียว Freedom กลิ่นแห่งอิสระและเสรีภาพที่เราไม่เคยได้รับมา เจ็ด ปี Spring Time ท่านเด็ดดอกไม้ทิ้งจะยิ่งบานกลิ่นแห่งฤดูการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย We the People กลิ่นประชาชนคนไทย คนไทยที่แปลว่าอิสระ กลิ่นสดชื่น เหมือนได้ยืนอยู่ท่ามกลางความเท่าเทียมกัน วางจำหน่ายแล้วในราคาขวดละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษชุด สาม ขวดชุดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th.
ร่วมสนับสนุนสินค้าที่ระลึก Voice ที วี กระเป๋าผ้า Your Voice Matters เพราะเสียงของทุกคนมีความสำคัญ กระเป๋าผ้า Your Voice Matters ขนาด สิบหก นิ้ว ใหญ่จุใจใส่ของได้เยอะ ไม่เทอะทะ พกพาสะดวก ช่วยส่งเสียงของทุกคนให้ดังมากยิ่งขึ้น วางจำหน่ายแล้วในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th ป๊อปคอร์นระดับพรีเมียม ที่เราคัดสรรวัตถุดิบระดับสูงให้คุณโดยเฉพาะ เราคัดเลือกเมล็ดที่มีไซส์ใหญ่ เพื่อให้ได้ชิ้นป๊อปคอร์นที่เต็มปากเต็มคำ ไม่ว่าจะเวลาไหน เราจะทำให้ท้องคุณอิ่มได้แน่นอนกับ Voice Popcorn มีสองรสชาติ คาราเมลอัลมอนด์หวานหวานมันมันๆ และทรัฟเฟิลกลิ่นเข้มข้นหอมมัน กระปุกละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท พิเศษซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ราคา แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท Voice Popcorn เคี้ยวสนุกจนหยุดไม่ได้ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th.